สวัสดีครับ แฟนๆ กีฬา แฟนๆ วอลเลย์บอล วันนี้มีโปรแกรมแข่งวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ที่สาวไทยแข่งครับ วันนี้ 29 ธันวาคม 2566 วันศุกร์ครับ วันนี้วันศุกร์ มีโปรแกรมแข่งสาวไทยลงหนึ่งคู่วันนี้ ไฮพาสเอ็กเพรสเวย์ ไฮพาสของทีมโมเม ธนัชชา สุขสด วันนี้เป็นเจ้าบ้าน ต้อนรับการมาเยือนของ GS Caltex วันนี้โมเมจะสามารถพาทีมชนะในฐานะเจ้าบ้านได้หรือไม่ ไปดูกันนะครับ คาลเท็กซ์เป็นคนตัดสิน เป็นทีมตัดสิน จะผ่านได้หรือไม่ได้ เวลา 17 นาฬิกาครับ 5 โมงเย็น 5 โมงเย็น ธนัชชา สุขสดและทีมไฮพาสชนะได้หรือไม่ ติดตามเชียร์ ติดตามชมสาวไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ แล้วพบกันตามเวลานะครับ ไฮพาสเจอ GS Caltex พบกันครับ